สวัสดีค่ะ ห่างหายกันเป็นแรมปีเลยนะคะสำหรับเหรียญแห่งสยามนะคะ ทุกท่านอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันจักรี และวันนี้เป็นวันหยุดราชการ หรือหยุดชดเชย บางคนหรือเด็กรุ่นใหม่เจนใหม่นี้ไม่ทราบว่า วันนี้หยุดหยุดชดเชยเพราะอะไร วันจักรีสำคัญอย่างไร รู้แต่ว่ามีเป็นวันหยุดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวเราจะนำให้ท่านมารับชม แบงค์ ห้าร้อยแบบที่สิบสาม แบบที่สิบสี่ และแบบที่สิบห้านี้นะคะ ว่ามีความสัมพันธ์กับวันจักรีอย่างไร แบบที่สิบสามเนี้ยนอกจากว่า จะเป็นแบงค์ห้าร้อย ที่มี เรื่องราว ในพระราชประวัติแล้ว ยังมีไซส์ที่มี การขนานนามต่างหากว่าเป็นแบงค์จัมโบ้เพราะว่า มีขนาดทั้งความ กว้างและความยาวมากกว่าแบงค์ในรุ่นต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนะคะ นี่คือแบงค์ห้าร้อยจัมโบ้ ด้านหลังของธนบัตรนี่ไงคะ พระบรม ราชอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่หนึ่งผู้ทรงก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้ทรงเป็นต้นราชวงศ์จักรี สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ จบจนมาเป็นกรุงเทพมหานครและเป็นไทยแลนด์ให้ทุกคนได้รู้จักในปัจจุบันนี้ พระองค์ท่าน อยู่บนแบงค์ห้าร้อยนี้เองในครั้งแรกนี้ เรื่องราวของ แบงค์ห้าร้อยที่มีรัชกาลที่หนึ่งทรงเป็น พระประธานด้านหลังก็ยังไม่หมดสิ้นไปนะคะ ส่วนแบงค์ห้าร้อยนี้ความพิเศษ คือ เป็นการ ทำเพื่อ ผลิตขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในครั้งที่กรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ สองร้อย ปี ต่อมาเป็นแบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบสี่ แบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบสี่ เมื่อเราดูด้านหลังรูปประธานของแบงค์ก็จะเป็นทั้ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ยังคง ครองคอนเซปต์ของพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านผู้ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์และ ต่อเนื่องมาถึงพระราชโอรสซึ่งเป็นรัชกาลที่สองก็มี พระราชกรณียกิจใน ทางขวามือที่ของท่านนี้ก็คือด้านศิลปกรรมและวรรณคดีนะคะ ต่อมา เป็นแบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบห้า ซึ่งแบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบห้านี้ก็จะมีสัญลักษณ์ภปลซึ่งเมื่อก่อนนี้จะมีคนพูดติดปากเลยแบงค์ภปลแบงค์ภปลอะไรประมาณนี้ แต่ แต่แบงค์ภปลมีได้อยู่บนแบงค์ห้าร้อย แบบที่สิบห้าที่เดียวนะคะ ยังมีอีก หลายธนบัตรในแบบเก่าๆของรัชกาลที่เก้า สมัยของ แบงค์ห้าร้อยนี่จะมีฟอยล์ข้างๆที่มี ตัวหนังสือภปลอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเรามาพลิกด้าน หลังให้มา อันนี้ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นพระองค์พระองค์เดียวเลย คอนเซปต์ของแบงค์แบบที่สิบห้านี้ก็คือการเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน แสดงถึงความ สำคัญอย่างยิ่งใน พระราชกรณียกิจของ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งของเราในการสร้างกรุงสร้างบ้านสร้างเมืองเพื่อให้ ลูกหลานหรือประชาชนได้อยู่อยู่เย็นเป็นสุขมาถึงปัจจุบันนี้ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นวันสำคัญคือวันที่หกเมษายน ของทุกปี เป็นวันจักรีเพื่อเป็นระลึกถึง พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน ธนบัตรของไทยเป็นธนบัตรที่ให้ทั้ง ความสวยงามวิจิตรและ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานไม่มีวันที่จะ หายไปจากใจของคนไทยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมเหรียญแห่งสยามจะนำ คลิปดีๆมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักอีกนะคะ อย่าลืมกันนะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ